สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปวิธีการชง เมนูชาของตัวเครื่อง M เจ็ด A นะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ให้คุณลูกค้า กดไปที่เมนู Ground Coffee ตรงนี้นะครับ หนึ่งครั้ง โอเค หลังจากนั้นมันจะขึ้นเป็นหน้าเมนูแบบนี้มานะครับ ก็ ในจังหวะนี้ให้คุณลูกค้าใส่ผงด้านบนนะครับ เป็นผงชา แนะนำให้เป็นผงชาที่เป็นแบบ ไม่ละเอียดมากนะครับ จะเป็นผงชาแบบ หยาบๆหน่อยลักษณะประมาณนี้นะครับ ถ้าใส่ผงชาที่มันละเอียดมากๆ อาจจะทำให้ตัวเฟืองด้านในตันได้นะครับ ก็แนะนำให้ใช้กับช้อนตวงลักษณะนี้นะครับ ไม่พูน จะได้เขาจะได้ประมาณ สิบถึงสิบสอง กรัมพอดีนะครับ ก็จังหวะนี้ก็ใส่ลงไปได้เลยครับ โอเค ต่อมาให้คุณลูกค้ากดเป็นเมนูเอสเปรสโซ่นะครับ หนึ่งครั้ง เครื่องเขาก็จะทำการสกัดชาออกมาครับ นี่นะครับ ก็ประมาณหนึ่งช็อตนะครับ ก็จะได้ สามสิบมิลลิลิตร นะครับ ต่อการกดหนึ่งครั้ง ถ้าหากคุณลูกค้าอยากได้ชาที่มันเข้มมากๆนะครับ ก็แนะนำให้กดช็อตเพิ่มอีกช็อตหนึ่งนะครับ ก็วิธีการกดก็ทำแบบเดิมได้เลยครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ